ครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสวยๆครับ สวัสดีมาใส่เบ็ดปลาไหลไว้พี่น้อง นี่ภาพผีมายาม พี่น้องมายามลงเมืองครับ ถือบ่ถือ ดูน้ำกันครับ แล้วก็สารนี่ครับพี่พี่น้องพี่กายก็ได้หลายตัวเต๋ออยู่ครับมาใส่เบ็ดทั้งใส่ทั้ง แท่งครับ ใส่เบิ่งทีแรก ครับพี่น้องมาใส่ลงเบิ่ง มายามครับบนมาใส่ใส่ไว้มือซ้อนนี่พี่น้อง ไปเบิ่งน้ำกันครับ ปวดหกพี่น้องเอ้ยครับ ห้อยหนูมันปุยอยู่เดี๋ยวมันแรงภาพมาใส่หนูอีกครับ เลิกมันหนูยังดอก เร็วเลิกกันพี่น้อง เอา มาเบิ่งกันครับ นี่น่าถือบ่ ลุ้นกันไหมน้อง นี่เป็นเข้าสีเคียง โอ้ยตาย อุ้ยตกหูหนูพี่น้องเอ้ย ฝาดอยู่ สีเคียงครับ มันของหยาซื่อๆ ถือว่า มันของหยา เคียงหยาติพี่น้อง โอ้ยถือกอยู่ครับ อะไรหน่อย โอ้ย อืมของมันคุยได้พี่น้องเลย อะไรหน่อยครับ บ่หน่อยหรอกพ่อหมกก็ดีแหละพี่น้อง ปลาไหลพี่น้อง โอ้จนตายครับ ตายไหมพี่น้องอ่อนๆอยู่ครับ ตัวแรกพี่น้องหลังแรกกับตัวแรกเลยครับ ปลดไปดอกไปได้ปลดที่บ้านพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย เจ้าของมายามกันดีครับเจ้าของมาเต็มกัน ตัวแรกเด้อพี่น้องนะ ปลาไหล ปลาไหล น้ำนี่บ่คือปลาไหลหู้พี่น้องปลาไหลน้ำนี่อยากตัวดำครับ ปลาไหลแท่งนี่อยากตัวเหลืองนะพี่น้อง มาแล้วตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่คือปลาไหลครับ ไปไปเบิ้ลกันดิพี่น้อง มันบ่มัน นี่แกบุญครับอันเนี้ย นิ่มน้อย ผมว่า แรงฟ้ามาใส่หนูพี่น้อง โอ้ยหนูมุนปุ๋ยเลยครับ หลังนี้มันถือว่า ถือว่าหลังนี้คือเข้าคือบ่เคียง โอ้ยหลังนี้เงี้ยยังอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสอดลงก่อนครับ เงี้ยลงดีๆก่อน หาหยามเงี้ยลงดีๆนะครับ ดึงขึ้นมาบ้างกัน ไป ไปกันเลยนะพี่น้องไปเบื้องหลังต่อไปครับ <coughs> นี่เราถือลำบอนอีกเลย มึงดู โอ้ยหลังนี้ก็บ่ถือครับ กินเยี่ยหมด วันนี้ก่อนครับ ดูที่หาเงี้ยมาเสียบบ่ได้คนเงี้ยมานำครับ ที่ไปคนหัวคุ้ยไปเขาจะมาเตะพี่น้อง อีกหลังนึงกันครับ หลังหนึ่งพี่น้อง โอ้เป็นเลยพี่น้อง โอ้โห ปลาดุกแหล่ครับ ตายจ้อย ก็แล้วครับ ปลาดุก ปลาไหลพี่น้อง สองตัวครับ ถือว่าหมานอยู่พี่น้องเอ้ยครับ สองตัวใส่ไว้สีหลังครับ เจอแต่เบิ่มเบิ่มกันอีกรอบนึงพี่น้อง พี่น้องครับ หลังจากบางตอนบ่ายๆ เมื่อเช้านี้มาใส่เบ็ด ตอนบ่ายมายามได้ปลาไหลตัวนึงปลาดุกตัวนึงพี่น้อง ได้ปลาเสือมาหางบ่วง มองเห็นไปเลยพี่น้องครับมองใส่เบ็ดนี่นะครับ นี่บ่วงเอาสิบแปดหลังครับ วันนี้บังเอิญ ใส่เบ็ดใบพี่น้องก็มาใส่เกาหด เดี๋ยวหยิบจุบหน่อยจะไม่ยังถึงพี่น้อง เห็นกันครับว่า ยังถือพี่น้องยังถือ มีแต่ตัวใหญ่แต่ ลุ้นกันครับ พี่น้อง มาแล้วครับ มาแล้วครับ พี่น้องเอ้ย เอ้ย ถือปลาคอใหญ่พี่น้อง อี จังได สอง โถท่าแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ ไงเลยครับ เงาขาดหลาเลยพี่น้อง เยี่ยม พอดีผมบ่เอาขามันพี่น้องครับ มาแต่ตัวว่าจะมาใส่หนูครับ บ่คิดว่าจะถือครับ มันยามได้ปลาดุกตัวนึงกับปลาไหลตัวนึงแล้วก็เลยเอาเงี้ยมาใส่พี่น้อง ใส่ไปแล้วก็เลย แต่เป็นพ่อควายแล้วครับพ่อง้อควายเดี๋ยวขอคอกละ เลยมาใส่หนูมาจะมาใส่บ่วงพี่น้อง บังเอิญ เป็นยังบุญอยู่พี่น้องเออ <laughs> เดี๋ยวขึ้นไปส่งเขาอยู่ครับ <laughs> ได้แม่กวาง <laughs> แต่ยังไงก็ขึ้นไปส่งเขาก็เข้ากันละ ว่าจะได้ไปยังครับในปลาไหลกัน ไป ให้ คู่ไปแล้วครับไม่พูดได้กินกันเลยครับ แต่ปลาตัวนี้ก็จะเป็นไห่ไปแม่กวางไม่ต้มแล้วพี่น้อง เอา จังยามมือกันดีครับ ยามเราจะมาใส่บ่วงเขา เอาไปนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มาไปให้หน้ากันพี่น้อง จะขึ้นมายามครับ เอาไปปวดมันติดเตียนลงน้ำไม่ได้พี่น้อง อย่าเอาไปเดี๋ยวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ตักกระเพียงครับ เมื่อพักวันนี้มันติดตัวลงน้ำพี่น้อง เพียงจุ่มน้ำยังไงกันพี่น้อง เพียงจุ่มน้ำมาโพ่นไว้เป็นแห้งก้อนครับ จะมีเขียนแล้วให้ ไป พยายามกันต่อไปเหมือนนี้นะ มีรังถืออยู่บ่ มีรังอยู่ด้วย นี่ก็บ่ถือพี่น้องมันเนี่ยซื้อครับ มันเนี่ยแล้ว เอา ใส่ไปไปเดี๋ยวก่อนครับพี่น้อง ใส่บวกแล้วจังมาเก็บครับ นี่นั่งหนึ่ง นั่งหนึ่งก็บ่ถือดอกที่มันติดถืออยู่ ดู โอ้ย นี่ก็บ่ถือครับ นี่ เอาไว้นี่ก่อนพี่น้อง หนูมันขวมทางพี่น้อง นั่นนี่ก็บ่ถือหรอกพี่น้องเอ้ย หมดเนี่ยหรอกกันครับ เอาไปดูกันครับ ใส่เบ็ดแล้วใส่บ่วงแล้วจังมาไล่เอา สุดท้ายเหมือนกันครับ เอินเปิดบริเวณขามันพี่น้องเอ้ย จับให้พี่น้องเบิ่งกันครับ จับไปทีละ เบิ่งสุดท้าย ถือป่ะ มันสุดท้ายก็บ่ถือที่พี่น้อง เอาเนี่ยติ๊กเล็กนี่ครับ บ่ถือหรอกครับนั่น มัดเนี่ยซื้อ มันเนี่ยหลีครับ เอา อันนี้กันครับ คุ้มค่าแล้วพี่น้อง ปลาคอตัวหนึ่ง ปลาดุกตัวหนึ่งปลาไหลตัวหนึ่ง ปลาดุกตัวมันตายก็ปลาไหลอย่างที่มัน ให้อาจารย์ของเราไปน้องไปหมกครับ ลูกอีเมียกวางหมดละ ปลาคอนี่ก็ที่มัน ไปอีเมียกวางหรอพี่น้อง เพราะว่า หาอะไรก็ไปส่งเขาเก่าครับ กินน้ำกันเลยก็หรอพี่น้องครับ เฮ็ดให้กินเรื่องเทียกะเขาก็ว่าเอาไปเฮ็ดสดมึงจังแบกไม่กูกินเขาก็ว่าก็ทีละพี่น้องครับ แต่ว่าอีเมียกวางเขากลัวไงเขาจะไปปุ่นครับ เอา นี่ก็ใส่บ่วงต่อละพี่น้องครับ คำพ่อใส่บ่วงนะครับ แล้วมันนี่ก็ มันใส่เบ็ดปลาไหลก็หมันอยู่หรอพี่น้องครับได้สามตัวอยู่ครับ ก็สมควรอยู่ครับ พอได้กินในท่านอยู่ล่ะบ่ขาดแรงงานง่ายพี่น้องครับ เอาแต่ละมันนี่ก็ลาพี่น้องกันเนาะพี่น้องนะครับใส่บ่วงเนาะพี่น้องแล้วมันนี่ก็สวัสดีครับ